สวัสดีครับ ผมซินแสหลี่หมงนะครับ ก็วันนี้ก็พอมีเวลาก็กลับมาไลฟ์พยากรณ์ดูดวงอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็เป็นวันอังคารนะครับ ที่ แปด กันยายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นเองนะครับ คนไหนเห็นผมแล้วก็ช่วยพิมพ์ทักทายสักนิดหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะพยากรณ์ภาพรวมของคนที่เกิด เป็นราศีนะครับ ก็คือราศีเมษพฤษภเมถุนกรกฎสิงห์กันตุลพิจิกธนูมังกรกุมมีนนั่นเองนะครับ ก็ ใครรู้ว่าเกิด ราศีอะไรก็พิมพ์เข้ามานะครับ แต่ผมจะแบ่งเป็นหมวดนะครับ เพื่อเป็นการกระชับนะครับ แบ่งเป็นหมวดนะครับ เพราะคือแยกหมวดก็คือความหมายก็คือ นักในนักกษัตริย์เนี่ยจะมี ธาตุของ ราศีนั่นเองนะครับ ก็คือธาตุไฟ ธาตุดิน ธาตุลม และก็ธาตุน้ำนะครับ ก็ให้เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยไปด้วยนะครับ คน เกิดในราศีเมษสิงห์ธนูเนี่ยก็คือธาตุไฟนะครับ ส่วนธาตุดินก็คือมีมังกรนะครับ กันพฤษภนะครับผม และก็ธาตุลมเนี่ยก็คือ ราศี ตุลเมถุนกัน ไอ้กลุ่มนะครับ กลุ่มไม่ใช่กันนะครับ เป็นกลุ่มก็คือมีตุลเมถุน กลุ่มนั่นเองนะครับ ต่อมาคือธาตุน้ำนะครับ ก็คือจะมีกรกฎพิจิกมีนนั่นเองนะครับ ก็ผมจะแบ่งเป็นสี่หมวดนะครับ เพื่อเป็นการพยากรณ์ให้กระชับ แล้วก็ทุกคนก็จะได้รับฟังอย่าง รวดเร็ว แล้วก็เข้าใจได้ง่ายนะครับ ก็ จะบอกว่าช่วงเวลานี้นะครับ หลายๆท่านก็อยากจะหาทางออกของชีวิต แล้วก็ไม่รู้ว่าชีวิตตอนนี้ควรจะดำเนินแบบไหนดี หรือจะทำตัวยังไงดี ก็อยากจะบอกไว้ก่อนว่าดวงชะตาเนี่ยเป็นภาวะความรู้สึกส่วนหนึ่ง แต่ตัวเราเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ตัวเราต้องพกความมั่นใจ ด้วยนะครับ แล้วก็เน้นกระทำความดี ทุกอย่างจะออกมาดีนั่นเองนะครับ ก็ ยังไงก็กราบสวัสดีอีกครั้งหนึ่งกับแฟนเพจ เอฟ ซี ใน ของผมมานะครับ ก็คือซินแสหลี่หมงนั่นเองนะครับ ก็วันนี้ก็ อยากจะพอมีเวลาก็จะมาไลฟ์พยากรณ์นะครับ ก็คนไหนเห็นผมแล้วก็ช่วยพิมพ์เข้ามานะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ถ้ารู้ว่ามีอะไรที่ดีก็ส่งต่อไปให้เพื่อน เพื่อนเพื่อนได้รับฟังกันนะครับผม เพราะว่าตอนนี้ก็อยากจะบอกว่า ตอนนี้ทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่เนี่ยไม่ใช่ง่ายยอมรับนะครับแต่ดวงเนี่ยมันก็จะบอกได้ว่าช่วงนี้ควรจะลงทุนไหมถ้าเกิดคนเราเนี่ย ยิ่งมีปัญหาแล้วเรายิ่งดิ้นรนเนี่ยถ้าเรายังหาทางไม่เจอแล้วเรายิ่งดิ้นรนเนี่ยบางทีอาจจะทำให้เรายิ่งเจ็บปวดเข้าไปอีกนะครับก็ยังไงก็แล้วแต่ทำยังไงก็แล้วแต่ให้เราเนี่ยอยู่บนเหตุผลและมีสตินะครับปัญญาก็จะเกิดนั่นเองนะครับเดี๋ยว คนเข้ามาในระดับหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมจะเริ่มพยากรณ์นะครับเริ่มพยากรณ์ผมจะแบ่งเป็นสี่หมวดนะครับผมแบ่งเป็นสี่หมวดเป็นมาจากเป็นธาตุของราศีต่างๆนั่นเองเพราะว่าธาตุเนี่ยมันจะบ่งบอกถึงพฤติกรรมที่เกี่ยวข้องกันนะครับผมก็ช่วยพิมพ์ทักทายเข้ามาสักนิดนึงนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันนะฮะแล้วก็คนไหนมีกลุ่มหรือว่ามีอะไรที่ช่วยส่งต่อไปให้คนอื่นเขารับฟังได้ด้วยก็ยิ่งดีนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะพยากรณ์เสร็จก็จะ ถ้าเกิดคนไหนตามไม่ทันจริงๆผมก็จะ ทิ้งไลฟ์อันนี้เอาไว้นั่นเองนะครับก็ขอขอบคุณจริงๆนะครับที่เข้ามาติดตามกันนะครับผมก็ขอขอบคุณจริงๆนะครับเดี๋ยวผมก็จะเริ่มพยากรณ์นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาของหลายท่านนะครับเพราะผมพอมีผมก็จะไลฟ์นะครับผม เริ่มจาก กลุ่มแรกเลยนะครับก็คือกลุ่มของราศีนะครับ เมษสิงห์และก็ธนูนั่นเองนะครับในสามราศีเนี่ยนะครับว่าในช่วงของ สัปดาห์นี้นะครับ สองสาม วันนี้จะต้องมีเรื่องอะไรที่ดีหรือไม่ต้องมีเรื่องอะไรที่เราต้องพึงระวังเอาไว้นะครับผม ตอนนี้ เน้นเลยว่าเรื่องเงินนะครับเรื่องเงินนะครับสิ่งที่ บอกไปก็คือราศีที่บอกไปเนี่ยก็คือเมษสิงห์ธนูเนี่ยสิ่งที่ห่วงที่สุดก็คือเรื่องเงินถ้าคนไหนติดหนี้คุณอยู่หรือคุณกำลังจะตัดสินใจในการลงทุนอะไรก็แล้วแต่อย่าพึ่งให้ลง จะลงทุนเนี่ยนะครับให้เป็นสัปดาห์หน้าไปเลย นะครับให้เป็นสัปดาห์หน้าไปเลยตอนนี้คุณใจเย็นๆไว้ก่อนไอ้ธุรกิจที่เขาแนะนำมาหรือว่าเป็นคนที่เขาจะมายืม ยืมเงินเราเนี่ยให้ พิจารณาไว้ก่อนเพราะว่าคนที่เขายืมอ่ะเขาก็มีหนี้นะครับหรือว่าตอนนี้เรากำลังทุกข์ร้อนอยู่เนี่ยตอนนี้เรากำลังหาลู่ทางชีวิตเนี่ยผมแนะนำว่าสัปดาห์หน้าแล้วจะดีกว่านั่นเองนะครับของคนเกิดราศีที่ กล่าวไปนะครับก็คือราศีเมษสิงห์ธนูเนี่ยนะครับตอนนี้ ให้ พึง ใช้สติแล้วช่วงนี้พิจารณาให้รอบคอบเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนต่างๆหรือถ้าเกิดคุณมีหนี้อยู่ก็ ใจเย็นๆที่จะไปกู้หนี้ยืมสินไม่เช่นนั้นมันก็จะทำให้คุณยิ่งเดือดร้อนนั่นเองนะครับแต่ท้ายสุดปัญหาทุกอย่างจะคลี่คลายในช่วงของถ้าอย่างเร็วนะครับก็สุดสัปดาห์นี้นะครับแต่สัปดาห์หน้าจะคลี่คลายในทางที่ดีขึ้นนะครับ ผมขอผ่านนะครับสามราศีไปนะครับต่อมาคือราศีเป็นธาตุดินแล้วนะครับก็คือมีมังกรกันพฤษภนะครับผมมังกรกันพฤษภนะครับว่าช่วงเวลาเนี้ย จะต้องทำยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้ต้องคุณต้องรัดกุม เกี่ยวกับเรื่องเงินเนี่ยแหละนะครับเพราะตอนนี้จะมีคนจะมากู้เงินคุณ หรือในที่ทำงานคุณเนี่ย จะมาหยิบยืมเงินคุณหรืองานถ้าไม่เงินก็คืองานแน่นอนนะครับแล้วก็เข้ามาประจบประแจงเรานะครับตรงนี้เราต้องพยายามที่จะไม่ใช้อารมณ์ในการที่เราจะไปคุยหรือเขามาคุยแล้วเราทำเป็น โวยวายต่อรองเราพยายาม พูดจากันให้ดีๆหรือไม่พยายามใจเย็นเข้าไว้นะครับถ้าในที่ทำงานคุณเนี่ยจะมาขอความช่วยเหลือจากเราเราก็ต้องพูดกันตรงไปตรงมาว่าตอนนี้เราก็ยังลำบากอยู่นั่นเองรวมไปถึงคนที่คิดจะเปลี่ยนงาน เราพิจารณาตัวเองก่อนว่างานที่เราทำอยู่เนี่ยทำมาได้นานแค่ไหนแล้วถ้านานอยู่แล้วก็คือพอพิจารณาจะเปลี่ยนสายงานได้แต่ถ้าเราเพิ่งเริ่มทำได้แค่เดือนสองเดือนเนี่ยขอ ให้เราอยู่ต่อไปก่อนจนกว่าว่าเจ้านายคุณ พูดเองว่าคุณคงไม่มีศักยภาพพอเราค่อยตัดสินใจเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะครับถ้าเป็นเรื่องของงานแต่ถ้าเป็นเรื่องของการเงินเนี่ยให้เลี่ยงแล้วเราพูดความจริงว่าตอนนี้การเงินเราก็ยังไม่ค่อยคล่องตัวเท่าไหร่นั่นเองนะครับกลุ่มคน เกี่ยวกับกลุ่มที่สองนะครับก็บอกได้เลยมันจะไปหนักเกี่ยวกับเรื่องของงานกับเงินตอนนี้ต้องระมัดระวังและรอบคอบเข้าไว้มันอาจจะตึงเครียดนิดนึงแต่ท้ายสุดจะออกมาดีนะครับผมผมก็ขอผ่าน ราศีมังกรกันพฤษภนะครับผมผมขอผ่านไปนะครับต่อมากลุ่มที่สามแล้วนะครับกลุ่มที่สามแล้วก็คือ ตุล เมถุน แล้วก็ มีนนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาพูดต่อนะฮะ ก็เป็นกลุ่มธาตุลมนั่นเองนะครับผมผมเดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่าตอนนี้นะครับกลุ่มนี้นะครับต้องระมัดระวังอะไรบ้างสิ่งที่หนักที่สุดก็คือเรื่องของสุขภาพนั่นเองนะครับ ก็สิ่งที่หนักเนี่ยต้องระวังเรื่องของสุขภาพที่มันต้องใช้เงินในช่วงของสัปดาห์นี้คุณอาจจะมีปัญหา ถ้าไม่จากตัวเราก็คือเกี่ยวกับเรื่องของ คนผู้ใหญ่ภายในบ้านนะครับผมก็ตอนนี้ต้องระมัดระวังสักหน่อยนึงนะครับแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นแต่คุณจะกุ้มใจเรื่องของสุขภาพบางทีเนี่ยเรามีความมุ่งมั่นจะทำอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าจิตใจของเราหรือนะครับหรือร่างกายมันไม่พร้อมอ่ะการที่ร่างกายมันไม่พร้อมเนี่ยมันก็จะทำให้เราลำบากนะครับผมก็ช่วงสัปดาห์เนี้ยเป็นไปได้อย่าตากฝนเพราะว่าช่วงเวลาเนี้ยฝนเนี่ยมันค่อนข้างจะตกบ่อยนะครับยังไงก็ติดลบติดล่มนะครับไม่ติดลบนะติดล่มนะครับแล้วก็เสื้อกันฝนนะครับแล้วทุกอย่าง ก็จะ แล้วพยายามพักผ่อนให้เพียงพอเพราะว่าอะไรไหมครับตอนนี้คุณห่วงเรื่อง ชำระหนี้ต่างๆเพราะตอนนี้คุณอาจจะทุกข์ทุกข์เกี่ยวกับเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆบางอย่างคุณยังไม่ได้ผ่อนชำระเลยเช่นบ้านรถอะไรอย่างเงี้ยทำให้คุณรู้สึกเครียดนะครับก็คือมีกุมเมถุนนะครับแล้วก็ แล้วก็ กุมนั่นเองนะครับผมถ้ายังไงก็ขอให้คุณระมัดระวังไว้ก่อนนะครับผมก็กลุ่มนี้นะครับก็บอกได้เลยว่ามันจะเป็นความทุกข์นะครับทุกข์แล้วก็เลยเกิดทำให้สุขภาพไม่ค่อยดีนะครับ นะครับก็ขอผ่านกลุ่มนี้ไปนะครับผม ต่อมานะครับกลุ่มสุดท้ายแล้วนะครับกลุ่มสุดท้ายแล้วก็คือ กรกฎพิจิกมีนนั่นเองนะครับก็ สามราศีสุดท้ายเนี่ยนะฮะที่จะต้องระวังแล้วก็จะมีเรื่องที่ ค่อนข้างที่จะ เหนื่อยหน่อยก็คือเรื่องงานแต่คุ้มค่าเหนื่อยแน่นอนนะครับก็คือ กรกฎ พิจิกมีนนะครับผมทุกอย่างเดี๋ยวจะดีขึ้นนะครับใจเย็นๆสักหน่อยนึงแต่ช่วงนี้งานจะเยอะงานจะวุ่นนะครับแล้วก็ทำให้รู้สึกกระวัดกระวนเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตนะครับแล้วก็เรื่องของเงินที่บางครั้งเนี่ยคนบางกลุ่มนะครับทำงานที่จะต้องเหมือนต้องออกทุนไปก่อนแล้วก็กังวลว่ากลัวจะหมุนเงินไม่ทันมันจะไปหนักเกี่ยวกับเรื่องการหมุนเงินนั่นเองนะครับแต่ก็ ใจเย็นๆสักหน่อยนึงและทุกอย่างจะออกมาดีนะครับผมก็ผมก็ บอกไว้เลยว่ากลุ่มนี้ จะเหนื่อยแต่คุ้มนั่นเองนะครับผมผมก็พยากรณ์ทุกกลุ่มแล้วแล้วก็ทุกราศีแล้วนะครับก็ เอาไว้โอกาสหน้านะครับผมจะกลับมาไร้พยากรณ์ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ทำตัวให้ ไม่เครียดจนเกินไปแล้วก็พยายามฝึกนั่งสมาธินะครับแล้วทุกอย่างจะออกมาดีนั่นเองนะครับก็ ก่อนอื่นก่อนใดก็ขอให้ทุกท่านนะครับก็เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับแต่คนไหนต้องการดูดวงกับผมก็แอด ไอ ดี ไลน์ เข้ามาได้นะครับก็ขอไว้โอกาสหน้ากลับมาไร้พยากรณ์อีกครั้งนะครับครับสวัสดีครับ